อ๋อจ้าเป็นไรไม่รู้นะเจ็บแป๊บๆตรงนี้
โอ้โห
ดูหน่อยสิ
อ่ะแค่ดูไม่จับได้ไหมครับ
จับหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร มันวิววิวทุกคน
เจ็บอะไร
เจ๊เป้า
อะไรครับ
สตอเบอร์เริ่มมากเลยนะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่คนไข้ผม
พี่ เจ๊เป้าเขา
เจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้
ยังไม่ได้เริ่มเจ็บเยอะเลย
ไหนเล่ามาเจ็บอะไรไหนทวนหน่อยทวนหน่อยเจ็บอะไร
พุ่งมาแล้ว
หมอมียาฆ่าหญ้าไหมคะเอามาพ่น
ปวดหัว
โอ้
โหดโหด
เขาบอกว่าปวดหัวแล้วปวดอะไรอีก
ปวดอะไรอีก
ปวดหัวใจ แม่คนเจ็บ
นี่ ไม่ต้องเชื่อรุ่นนี้ไม่ปวดหัวใจหรอกหัวเข่าเนี่ยแหละน่าเป็นห่วง
บอกเคยเจอแบบนี้ไหมมีแอบจีบหมอในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริง
ไม่ขนาดนี้หรอก
ไม่ขนาดนี้หรอก
แต่ว่ามีแบบว่ามาเพื่ออยากเจอมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยมี
แล้วอ้าวแล้วเขาจะแจ้งว่าป่วยเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเออกำลังน่ารัก
ก็เอามาตรวจเนี้ยมาถึงหมอขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อนเลยอ้าว
แล้วเป็นไร
ป่วยเป็นอะไรครับรักษาก่อนเดี๋ยวรักษากันก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคือเคสที่เจอแบบอันนั้นก็ขำๆนะมันแกล้งป่วยอะ
ยังไง
มีแกล้งป่วยด้วยเหรอ
แต่ว่า
เล่ามา
อยากเจอหมอก็เลยแกล้งป่วยอย่างเงี้ย
หนึ่งมีเคสอยากเจอกับอีกเคสหนึ่งคือไปแบบไปฝึกเข้าค่ายลูกเสือ แล้วมันเหนื่อย ก็แกล้งป่วยเพื่อจะได้มาโรงพยาบาลจะไม่ต้องฝึก
แล้วหมอรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ป่วย
รู้มันมีจริงๆมันจะมี test ที่ว่าวัดได้ว่า
หัวใจอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนว่าหมดสติอ่ะเขาแกล้งด้วยการหมดสติมา
โอ
เล่น้
แกล้ง
เล่นหนัก
ใหญ่เล่น
ใหญ่มาก
เล่นหนัก
ใหญ่เล่นใหญ่
แกล้งใหญ่มากอ่ะ
ด้วยการหมดสติมาก็ต้องนอนมาคราวนี้ก็เราก็พูดคุยเราก็คุยกันดูประวัติแล้วโอ้โหชัวร์ก็เลยเข้าไปคุยก่อนแล้วนะคุยก่อนแล้วว่าน้องอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยมาฉุกเฉิน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยใช่ไหมฮะก็ test เลย test ปุ๊บอ้าวเนี่ยมีสติไม่ได้หมดแกล้งหลับ
งั้นไปเลยไม่มีสติเลย
เจ๊เป้า อันนี้สติดีอยู่เลยมีจำเรื่องจำอะไรได้
หมดสติ
ไปอยู่ในอ่างเอ๊ะเด้มาจับนิดจับหน่อยมีดึงมือด้วย
แบบ
แหวน
หมอ
บ้ากล้องเล่น แล้วเหรอ อะไรไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาเป็นหมอที่มีอุดมคตินะ
ไอ้
จังหวัดอะไร
เคสที่ว่า
ลูกเสือ
ลูกเสือเนี่ยผมก็เลยบอกไปเลยนะบอกว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ลุกนะรับรองอีกแป๊บเดียวลุก
ทำยังไง
ผมว่าตอนนั้นเร็วมากเลย ฉีดยาขับปัสสาวะ
ให้ลุกเข้าห้องน้ำ
แป๊บเดียวก็
ปวดฉี่
อ๋อนางทำเป็นสลบ
ต้องฉีดจริงๆอย่างงี้
แล้วก็แบบลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
ก็โดน
เชื่อค่ะว่าพี่หมอก้องชอบไปต่างจังหวัดเพราะว่าขนาดวันนั้นไปสวนกระท้อนของเราแค่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ไปเฝ้าเลยไปเฝ้านะขอ
ไม่อยากกลับอ่ะเขาฟินมากเขาฟินมากฟินอะไรลองไปดู
อยากกลับ กระท้อนเขาอร่อย
มีอย่างอื่นหรือเปล่าไปดู
จะให้เจ้าของ
สวนกระท้อนหอสิริพันธ์อยู่ในซอยท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีค่ะ สวนแห่งนี้กำลังจะถูกบดบังด้วยความเจริญของสังคมเมือง ทั้งกองทัพหมู่บ้านและรถไฟฟ้าค่ะ แม้แถ นี้เขาเจริญจริงๆค่ะ แต่พี่ริก็ยังอนุรักษ์สวนกระท้อนไว้ เพื่อใครอยากจะมาศึกษาดูงานเนี่ย พี่เขาก็ยินดีค่ะ อย่างวันนี้หมอก้องก็จะได้เรียนรู้วิธีการห่อกระท้อนด้วยไม้ดีดภูมิปัญญาชาวบ้านที่พี่ริแกบอกว่าคิดเองทำเองค่ะ ซึ่งวิธีการก็แสนจะง่ายได้ค่ะ แค่ใช้หนังยางรัดปากกระบอก แล้วก็สวมถุงปูนซีเมนต์ที่ตัดได้ขนาดแล้วลงไปค่ะ พับปากถุง แค่นี้ก็พร้อมห่อกระท้อนแล้วล่ะค่ะ
เอาลูกนี้
ไม่เข้าลูก หมายถึง
อันนี้ใช่ไหมฮะ ก็เข้าไป
แล้วก็ตุกเชือกแรงๆเลย
แล้วก็กระตุกเชือก <laughs> เสร็จครับ
1 บาท
อ๋อเขามีค่าแรง
ค่าแรง
<laughs> อุ้ยแต่เหมาต้นนี้เป็นร้อยนะ
เป็นร้อยวันเขามีรายได้กัน500-600
วิธีนี้ทุนทั้งระยะเวลา ทุนทั้งความเสี่ยงจากการตกต้นกระท้อนได้ดีทีเดียวค่ะ ใครอยากจะลองทำตามก็ได้นะคะ พี่ริเขาไม่ห่วงค่ะ พี่ริบอกว่ากระท้อนที่ห่อถ้าไม่อยากกินลูกสดๆก็นำไปทำกระท้อนหยีได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านทางคน พ่อแม่แต่เขาทำละเอียดกว่าเราเนี่ย
เราต้องเอาติดเนื้อเม็ดด้วยใช่ไหมครับนิดนึง
แล้วก็หั่น เห็นมันมีเขียงก็หั่น ให้มันติดปุยกับเปลือกติดอยู่กันด้วยกันเนี่ย
ครับ
ติดเม็ดเราไม่ต้องไปเคี่ยวกันน้ำตาลโรยเลย โรยไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเข้าห้องฟรีซไว้
ออกมาเป็นแบบนี้เลย
หมอต้องทานเลยครับอันนี้
โอ้โห
สำเร็จรูป
น้ำตาล
นิดหน่อยนิดหน่อย นี่เราไม่ได้ไปอบแห้งอะไร
อร่อยว่ะ
<laughs> จะกลมกล่อมของเขานี่แค่คืนเดียวนะถ้าเราแช่ไว้ให้มันอมน้ำตาลอีกมันจะ
อร่อย อย่ากินเยอะนะครับ ผมกินแทนให้
เมื่อกี้ยังบ่นว่าน้ำตาลเยอะอยู่เลยนะคะคุณหมอไงกินไม่หยุดเลย กระท้อนหยีสูตรพี่ริทำง่ายจริงๆค่ะ แค่โรยน้ำตาลแล้วก็แช่ฟรีซออกมากินได้เลยค่ะ แถมอร่อยไม่หวางซ่อมเลยนะคะเนี่ย คุณหมอกินไปพี่ริก็เล่าให้ฟังไปค่ะ ว่าแกทำสวนกระท้อนมากว่า 20 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะผลิดอกออกผลแบบทุกวันนี้เนี่ยนะคะพี่ริต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติ ล่าสุดก็น้ำท่วมใหญ่ปี 54 นี่แหละค่ะ
จากปี54นี่ระดับน้ำที่ท่วมนี่เรายืนบนที่สูงบนลูกคันนะคือเนี่ยเทียบกับตัวเราก็คือบ้านเอวเนี่ยอันนี้คือพื้นที่สูงบนคันกั้นน้ำนะแต่ถ้าในร่องนี่เสียหาย 100% เลยมิดหัวเลยนะครับ อันนี้คือระดับน้ำปี54ฮะมันท่วมนี่เรามันเสียหายเหมือนกันหมดทุกที่ฮะเราก็ทำใจก็รอวันให้น้ำมันลดแล้วก็รีบสูบน้ำออกเพื่อจะระบายน้ำออกให้เร็วปรากฏว่าหมู่บ้านเขาสูงกว่าเราเขาสูบน้ำมาใส่เราน้ำเน่ามันมาก็ทำให้เปลือกต้นไม้เนี่ยเน่าเสียหมดมันก็เลยเสียหายหมดเลยผมก็ เอาแบคโคเข้ามาขุดข้างในเนี่ยคูในนะฮะ
ครับ
ขุดให้ลึกกว่าเก่าเอาแบคโคจ้วงให้ขุดแล้วก็ดินมาทำคันมันก็จะได้ประโยชน์2อย่าง
อืม
ดินทำคันเวลาน้ำท่วมมาข้างนอกก็ยังกันน้ำเข้ามาไม่ได้
คือมีคันก็กั้นน้ำไม่ให้เข้า
ครับสองเวลาฝนตกสวนผมมันลุ่มตกน้ำฝนก็จะจมแล้วก็มีแก้มลิงเก็บน้ำไว้มันก็จะจมช้า
อ
และประโยชืน์อย่างที่3เวลาหน้าแล้งมีนาเมษาที่ผ่านมาเนี่ยแล้งมากเลย
ม ก็ได้ใช้น้ำตรงนี้แหละ
ก็ใช้น้ำเนี่ยเก็บไว้ใช้
พี่รินำโครงการแก้มลิงมาปรับใช้ในสวนทำให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งแก้น้ำท่วมกันน้ำเสีย เก็บกักน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง เรียกว่าครบจริงๆค่ะ พี่ริเป็นคนขยันมากๆ ต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้แกเป็นคนปลูกเองค่ะ แม้กระทั่งหญ้าก็ตัดเองค่ะ ที่สำคัญยังหวงเอามากๆ ถึงขนาดที่นายทุนมาขอซื้อยังต้องเงิบไปเลยล่ะค่ะ
ที่มันเป็นทำเลใกล้ความเจริญมากเขาก็อยากได้แต่เราบอกไม่ขายเขาไปเขาก็เหมือนกับแบบว่าดูถูกเราว่าไม่ขายจะเก็บไว้ทำไมผมก็เลยตั้งราคาให้มันสูงผมเคยบอกขายก็ไป3ไร่100ก็ถาม100แล้วเราบอก100 ล้าน อันนี้เขาก็บอกว่าแพงไปมีที่เนี่ยถึงมันจะทำเงินมาได้น้อยผลประโยชน์ได้น้อยแต่ เรายืนยาวกว่ากันเราขายเปลี่ยนเป็นเงินไปเนี่ยเราซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวสักวันนึงมันก็หมดคนนะมองเราเป็นมุมกลับมองว่าเอ๊ะเราไม่รวยเหมือนนายเนี่ยแต่เวลา
คนอื่นใช่ไหมคนอื่นที่มองพี่ใช่ไหม
แต่เวลาเราทำเนี่ยเขาไม่เห็นเรา
ใช่
เราเริ่มจากศูนย์มาเนี่
ใช่เขาไม่เห็นนะตอนนั้นใช่ไหม
ยจากศูนย์เนี่ยคือมีแต่ดินเอาปี54ง่ายๆทุกวันนี้ทุกคนก็ยังมีดินอยู่แต่ผมเป็นต้นออกผลผลิตแล้วแค่3
อืม ครับ
ปีครึ่ง
ก็ทำสิ
ก็ต้องทำ
แล้วในวันหนึ่งก็จะมีอย่างพี่หลี
เอาสั้นๆคำเลยสรุปแล้วคือแบบมันไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยัน
นี่
ถ้าขยันเนี่ยมันยังไงก็ไม่จนทำมีอะไรก็ทำไป
ไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยัน
ความขยันนี่ล่ะค่ะที่ทำให้พี่ริไม่ยอมหยุดนิ่ง หานั่นหานี่มาปลูกอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนทำให้สวนนี้มีผลหมากรากไม้ทั้งกล้วย ส้มโชกุน ฝรั่ง ส้มโอ และอีกสารพัดอย่าง แถมผักสวนครัวก็ยังมีค่ะ ต้องบอกว่าพี่ริเป็นเกษตรกรคนหนึ่งค่ะ ที่ยึดแบบอย่างและนำคำสอนของพ่อหลวง เรื่องความพอเพียงมาปรับใช้
เห็นจากที่ท่านทรงใช้ยาสีฟันบีบจนตอนสุดท้ายไม่ยอมทิ้งแล้วเหมือนกับเป็นคติสอนใจเราคือเราขายของเนี่ยอย่างโลละ80เนี่ยผมไปขายเนี่ยเงินของกระท้อนเนี่ยเราไม่อยากไปซื้ออะไรเลยกลัวมันจะได้มามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าหายากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสียดายเงินอันนี้การที่เราทำสวนเนี่ยนะเราผลิตอะไรเราก็กินอันนั้นเรามีกล้วยแล้วก็กินมีผลไม้อะไรเราก็กินในสวนของเราถ้าบางคนทำสวนเวลาว่างทำสวนไปกินของข้างนอกไปกินร้านอาหารอะไรเนี่ยมันก็ไม่สมดุลกันได้แนวพระราชดำริท่านมาก็มีทุกมีกินมีใช้ทุกวันนี้ถึงมันจะทำสวนมันไม่ได้รวยอะไรเอาแค่พอตัวเราไม่ต้องฟุ้งเฟ้อแล้วมันก็จะค่อยโตขึ้นมาค่อยโตขึ้นมานอกจากเราจะน้อมนำ
ครับผม ครับผม
คำขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เรายังมีพระบรมฉายาลักษณ์ท่านที่สวนตลอดผมเทิดทูนของผมไว้ตลอดเลยครับมาถึงเข้าสวนก็ต้องดูรูปพระองค์ท่านก่อนก็ทำให้เรามีกำลังใจทำมาหากินครับ
คือพูดตามตรงว่าพี่ ยึดไว้จริงๆเนาะ
ครับ
ที่พระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
อยู่ในใจเสมอเลยเหนือหัวเลย
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้า ขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
อยู่ในใจของคน
ชื่นใจ
ยอดเลยเห็นด้วยนะคะ
ชื่นใจมากเลยครับ
เฮ้ยหมายถึงว่าชื่นใจกับพี่เขา อันนั้นน่ะชื่นใจส่วนหนึ่ง
แล้วทำไมมีอยู่คนเดียว
เห็นบอกว่ายึดคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในช่วงตอนฟองสบู่แตกด้วย
ใช่ครับปี 40
ก่อนหน้านั้น
ปี 40 ใช่ไหม
ตอนนั้น
ไหมคะ
work ครับเพราะว่า
พี่สิริพันธ์เจออะไรเข้ามาล่ะคะ
คือตอนนั้นทำงานอยู่แล้วเศรษฐกิจมันตกเขาลดเงินเดือนแล้วก็ตัดโบนัสออกเราก็เลย หันมาทำสวนเราเองเอาที่ที่มีอยู่ก็เริ่มทำมา
แล้วยังเจอน้ำท่วมอีก
น้ำท่วมครั้งที่2ก็ปี 54 ก็นับหนึ่งใหม่อีกก็ปลูกมาเนี่ย3 ปีก็ออกแล้ว เราไม่ท้อที่เรายังอยู่
เห็นไหมชอบคำไหนนะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยัน
นี่
และอีกอันนึงอยากจะถามค่ะใจแข็งไม่ยอมขายที่เลยทั้งที่มีคนมาให้ราคาเยอะมาก
คือ
มากที่สุดเท่าไหร่คะพี่
เขามาขอซื้ออยู่เราบอกว่าไม่ขายเขาก็บอกว่า เราก็ทำอะไรไว้เดี๋ยวมันก็ไม่นานเราก็เลยตั้งราคาเป็น3 ไร่ 100
3 ไร่ 100
ร้อยไม่ใช่100 บาทนะคะ100 ล้าน เขาตอบว่า
เขาบอกว่าแพงไปพออีกปีผมก็ลดมาเหลือ2 ไร่ 100แล้วลดที่ฮะ
ลดที่แต่จำนวนเงินเท่าเดิม
ไม่ได้ราคานะคะลดที่ค่ะให้เหลือ2 ไร่ 100
ก็แต่ถ้าเขาจะซื้อพี่จะขายไหมฮะ
ตอนนี้เหลือไร่ละแล้วครับ
ไร่ละ 100ไร่ละ 100
100 ล้านนะ
สรุปง่ายๆคือ
กินกระท้อน
เขาไม่ขายนั่นแหละ
ใช่ครับ
อยากผูกพันอะไรกับพี่เขามากินกระท้อนซึ่งต้องจองเหรอหมอก้อง
ต้องจองเพราะว่า
จองเหรอพี่
ตอนที่ไปไร่ของพี่เนี่ยไอ้ตรงถุงที่ไปห่อกระท้อนเนี่ยมีชื่อเขียนแล้วว่าของใครของใครเลย
หมอก้องหมอก้องหมอก้อง
ที่หมอไปวันนั้นจองหมดแล้วนะคะ
จองเลยพี่ปีหน้าเรา4 คนจอง
ใช่ค่ะก็ไปลองชิมกันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะอร่อยอร่อยแบบนี้
เดี๋ยว
วันนี้ขอบคุณหมอก้องครับผม
ขอบคุณครับ
หมอก้องขอบคุณค่ะว่างๆมาอีกว่างๆมาอีกติดตามงานหมออยู่แล้วก็ขอบคุณทางด้านนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สิริพันธ์และไร่กระท้อนของพี่
ก็ไปได้คุณผู้ชมค่ะ
ไปไหนเล่า
ท่าอิฐ
ขอบคุณแล้วกลับบ้าน
ขอบคุณแล้วยืนก่อนปิดเบรก
ให้ฉันปิดเบรกให้เสร็จก่อนสิ
เหนื่อยเหนื่อยมันเลี้ยงชะนี
คุณผู้ชมคะไปได้นะคะแถวแถวท่าอิฐนนทบุรีค่ะ
ใช่แล้ว
ในช่วงหน้ามีอาชีพดีๆหน้างานบวชแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวอดใจแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
กล้วย